สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Car Info วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์สุดหรูระดับตำนานที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Maybach Mythos SL สำหรับคนที่ชื่นชอบความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย รถคันนี้ถือเป็นที่สุดของความหรูหราและประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ภายนอก Maybach Mythos SL โดดเด่นด้วยเส้นสายที่เรียบหรูแต่ทรงพลัง โครงสร้างตัวถังเป็นแบบ SL ที่เน้นความโค้งมนและสปอร์ตแต่ยังคงเอกลักษณ์ความหรูหราของ Maybach ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่พร้อมเทคโนโลยี laser light ที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ในทุกสภาพถนน ฝากระโปรงหน้าและกระจังหน้าออกแบบให้เรียบหรูแต่แฝงความสง่างาม ตัวรถใช้วัสดุอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์คุณภาพสูง ทำให้ตัวรถทั้งเบาและแข็งแรงระบบแอโรไดนามิกถูกออกแบบให้ลดแรงต้านลมและเพิ่มความเสถียรในการขับขี่ที่ความเร็วสูง เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารจะพบกับความหรูหราที่ไม่มีใครเทียบได้ เบาะนั่งหุ้มหนังนาป้าเกรดพรีเมียมปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมฟังก์ชันนวดอัตโนมัติ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแอร์ละลายไม้แท้ พร้อมจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่แบบ โอ แอล อี ดี ที่สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ขับ ระบบ Infotainment รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto และระบบเสียง Burmester สาม ดี Surround Sound ที่ให้เสียงสมจริงราวกับอยู่ในคอนเสิร์ต นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชัน Ambient Light ปรับได้ถึง หกสิบสี่ สีทำให้ห้องโดยสารมีบรรยากาศที่อบอุ่นและหรูหรา ในเรื่องของสมรรถนะ Maybach Mythos SL มาพร้อมเครื่องยนต์ วี สิบสอง Turbo คู่ขนาด หกจุดศูนย์ ลิตรให้กำลังสูงสุดถึง เจ็ดร้อย แรงม้าและแรงบิด หนึ่งพัน นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด ระบบขับเคลื่อนล้อหลังพร้อมระบบ Torque Vectoring ช่วยให้การเข้าโค้งแม่นยำและมั่นคง ระบบช่วงล่าง Magic Body Control ปรับความนุ่มและความแข็งของโช้คอัตโนมัติตามสภาพถนน ทำให้การขับขี่เงียบนุ่มนวลและให้ความรู้สึกเหมือนลอยอยู่บนถนน ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกให้การหยุดรถที่มั่นใจแม้ขับด้วยความเร็วสูง Maybach Mythos SL ยังมาพร้อมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่แบบครบครัน เช่นระบบ Adaptive Cruise Control ระบบ Lane Keeping Assist ระบบ Blind Spot Detection และระบบ Parking Assist ที่ช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลปลอดภัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบ Night Vision ช่วยตรวจจับคนเดินถนนหรือสัตว์ในเวลากลางคืน ทำให้ผู้ขับมั่นใจทุกการเดินทาง ด้านความสะดวกสบาย Maybach Mythos SL มีหลังคาแบบ Panoramic Roof ที่ปรับความโปร่งใสได้ตามความต้องการ ระบบปรับอากาศแบบ สี่ โซนพร้อมฟังก์ชันฟอกอากาศและกลิ่นหอมภายในห้องโดยสาร นอกจากนี้ยังมีช่อง ยู เอส บี และ Wireless Charging สำหรับทุกที่นั่งทำให้ผู้โดยสารทุกคนสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้อย่างสะดวกสบาย ในส่วนของราคา Maybach Mythos SL ถือเป็นรถยนต์ระดับ Ultra Luxury โดยราคาประมาณเริ่มต้นอยู่ที่หลายล้านบาท ซึ่งสะท้อนถึงความพิเศษความหรูหราและเทคโนโลยีที่ครบครันที่รวมอยู่ในรถคันนี้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์ที่มีเอกลักษณ์และสมรรถนะสูง รถคันนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Maybach Mythos SL คือการผสมผสานระหว่างความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือระดับ ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับและผู้โดยสารได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุด ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่สง่างาม ห้องโดยสารที่หรูหราและสะดวกสบาย ไปจนถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์และระบบช่วงล่างที่ยอดเยี่ยม ทุกการขับขี่จะเต็มไปด้วยความประทับใจและความรู้สึกพิเศษเหมือนมีรถยนต์ในฝันอยู่ในชีวิตจริง นี่คือความสุดยอดของ Maybach Mythos SL ที่ทุกคนไม่ควรพลาดหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบรถยนต์สุดหรูและเทคโนโลยีล้ำสมัย รถคันนี้จะตอบโจทย์ทุกความต้องการและทำให้การขับขี่ของคุณพิเศษกว่าที่เคยเป็น